สบายดีพี่น้องสบายดีตอนแรงๆเด้อบบธันแรงเพี่น้องตอนบ่ายๆพะพอๆข้าตอนบ่ายๆพี่น้องเลยบรรยากาศฝนตกลินตะไคร่กับตะไคร่กับยานังก๊อสบายดีพี่น้องกางยันงไงเก็บดูพี่น้องเลยเก็บดูเก็บดูกอเถ่าตอนนี้กากำลังนี่แหละยูคูเปอร์บริเวณคืนฮันได

ผู้ได้เกี่ยวขาไวก็เตรียมโต้ตแล้วแหละตาคายจะเกี่ยวขาไหวบ่ยังยยังบ่ข่อยกัน,ย,กนยังกันนั่นแหะกำลังเลืองเจ้าแล้วหูดำคนขอยนุกลวเท่าไดรไงเนะีน่ยยังกำลังเลืองเถอะ ลังมาไปลังไปเริ่มฝนกับบรดมีที่ทางไว้สิเศร้า,ตก,าต,ตกไปนาตลอดตกไปนาตลอดมีแต่สายยูทูปี่น้องเลยกล่องใครกล่องมันสนัม นทั้ทงนี้กระแมนไปเนาะน,นี่ <Ram> ทั้งนี้กระแมนทางพุ่นกระแมน <Ram> ทั้งเฮากระแมนน,นี่คันนี่บ่าวกัปตันไปเนาะกัปตันอเมริกาแต่ว่ากลับมาไทยนาะ เก็บดูมงูจิธายเฮ็ดแจกเขาฮะแจกเขาสี่สีส่วันผ่านไปเนาะสี่วันผ่านที่ว่าเผาวพีน่น้องฮะข้าวในสิเบื้องล่างนะพี่น้องเด้อเบิง่งเบื้องล่างเอาเบิ่งเบื้องล่างกัน การถ่ายทำแต่ละคนอาอยุบางหลังบูได้แมนที่ว่าเอา,านั่นานะพี่น้องเขาเอ็นยังกับการขัวไอ้ามานั่นเพราะว่าบ่ให้จับกระดูกก็คือถ้าจับแต่มันให้มือห่อนปลูกยังกันปลูกยังกับปลูกกินโบกิตปลูกกินโบได้อยู่นะมันตายเบิดตามความเสือ่อละมันแหมตามความเสื่อ่น ต้องเอาการนั่นแหละครับเอิอยังก็ก,การกล้วยนี่อิฟนีน่อิฟขี้เอาตามความเสียไอ้ฮะอยู่เบื้องหลังพี่น้องไอ้คอมเมนเบื้องหน้าเบื้องหน้าขาจ่าตางพุนเอาอยู่เบื้องหลงัลงเบื้องหลังในการถ่ายทำน,นี่นันน่นการถ่ายทำเ้ากับปอดีตางพุนตทาแม่ก็มาทำจอง เอ้ยังปูมาแล้วงูมาแล้วคูบาร์ลงผอมาแล้วพี่น้องเลยบ่าวกับตันว่าเอาคูบาร์ลงผอมาแล้วก็เลยว่านึ่เพอร์ đủ hả đều hả nhưng phải đủ, ừ, đủ. ai khá cái cây không mà, Sao subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ không bỏ อะไรยังไมอีกบรังมกาถมามเพื่อกันไห <มา S 1> นตีพี่นวาอะไรก็เลยนั่ๆอย่างนกันเก็บตัวเองไลเองมันำอือเรื่องผิมมาตี

đó, bay cao luôn, cao luôn, luôn cao luôn luôn, đấy, ไปวไปบ้ยไปดีๆไปดีๆอยมาเอัันเานต่าเขาไปเก็บเลยน้องต้องลงมาที่มาได้เบาเ้ยต้องใส่กับกวยหนึ่งเดี๋ยวตอนไม่อยากกันกล้ยเนาะับตาื่อใส่กับกวยทันมือยุ่มเลย ไม่ต้องห่วงก็พี่น้องตาต่นตนเ้นับมาเนี่ะอมอ่นเนี่ยับตาหน้ามือเก็บเอาเลยข้อมใหญ่กับตานาะับไอ้บ่าแดงเนาะว่าเอาบทสนใจเลยว่ามันสเป็นยังเนาะพกรพวแม่เ้าไมต้องทำพือนู่แล้วนะพี่น้องแบบแขวแม่เาอ้เวลาเขาตีก็้าเดวแม่เราุพังว่ากัดหนดปืนนด้เนาะเขียวผมขาผมเหี่หายถือว่าเป็น

มาลำเราเด้มาลำเราปุ้ยยังเลยลีแต่ยางเลยออ่คอนเทนแข็โค้เติมนึงและตอนนี้กับพนหามโทรศัพท์อยู่พี่น้องเลยูสิเกิดอาการสอดเลยนะได้กับตาสีสอดเลยพี่น้องเลยจวดเกียดแรกบ้างโอ้โหเรียบร้อยเลยรถอนี Bộ bên nhánh thua sao cấp tân này, Nokia nó có ở Không bảo đao Samsung Hero Samsung Hero Nokia có không bảo đao phát phân Bật... ai mấy Không bảo đao bản bật Samsung... Samsung hilo Khóng cấp tân bật Nokia nọ Đê mông mà đây. Bộ Anam Dam nọ yên Dạ Chị Cáp Đê mông là Đê mông Chị Cáp Chị Cáp Chị

quen เรา môn là dù hàng đeo gần vào น่ะอยู่ข้างเดียวกัน đi ไปยาวๆให้นองเบิรงนไว้ไปทไนกะตาเขาไปเก็บกระดูกอเาไที่นั่นโอ้คุณมีเด้อคนได้แ้วพ แมนแนรอดเียวโค้งทัครับเอาไปล่างห้ามอมน่ามันน่าดีเด็กดอนี่มีินเดียวนี่แหละกน่เบิร์หอบอไ่ขึ้นนเพิ่นบัวหายเลยแต่ว่ายนี่หาย กันนะยามรู้ไปที Jamie, ่โชคนเวนผัวสาซ้อมเสลึงผัวได้เล่าสิหายใคเขียวได้หรอเปามุมงก็ยังมีนะนะมงก์นะไม่มีหรอกี้อ่ะันามีข้าวเให้แ่ไว้จะก่กันคน้ามีเอาสีผักกาดนะนอเมรกไปใส่ขอบอันนี้นะ พี่มุ้งอยู่พี่มุ้งนะอยู่พี่มุ้งนะอยู่พี่นี่เราีรื่อบห ใส่แขนกันหน่วยนึงยังเสร็จนะขาวๆเลือนั่นเด้อเ้เลือนน่เนี่ยเป็นโมหนึ่งเปืือยบ่าอนโอียยังคันอี่เลยอ้ย

เอาทันเข่านะี้เลยอขงเียดีนเข้าาไปอ้าวเรวเ้อยเ้อยก้อนล้ันจะห่างเี่ยห่างงนเข้างเียรเเียรรียเรียเียเรียาล้างน้องพี่ลูกหลานขอไปจับเอา โอเคพีน้องเ้วเ็เแวลยโอเคพี่น้องฝนก็ยังบุยุดเลยอะยังตกมาอยู่แล้วเปียกไปละอ้อกลางรถ วะโอเคเนี่ยแล้ววางคนอยู่ <laughs> ขาปน้ดี๋เบเบเียมโิามน่ะมาบนพื้นบวล่างแหละพี่น้องเยล่างล่างโดยนำหอม แล้วก็น้ำหองขมิ้นแล้ะหลังจากนั้นก็บรรจุใส่กระปุกใส่กระปุกแล้วก็เอาไปเผาเจดีย์อะไรแบบนัอนแต่เพิ่นก็มีวิธีแหละวิธีของเพิ่นเด

เที่วามนะด้อสหอมร้อเป็นสิเพ็ดเป็นหูกวดรวมกันแหละพ่อค่ะีเพ็ดเป็นหูเป็นหูคนปิ่นหัวกลับลงทางทิศตะวันตกพปหน้อยเปลี่ยนทางประว่าตอนตอนเทานะปิ่นทึ้างทิศตะวันออก มีพายได้บ่นนะนะเห็นควันดูด oh, ูแฮมันเป็นมันนะฮะหวานแม่งได้กระถือปลาได้คนแนยาวานเขาก็ไผ่ ชาจอยเปนตากองไอ้น่อยน้องซุยตากองให้ยายเงิน จะมันเปิดแบี้เลยแบักกะปักกะปนะเลอะขนาดนี่เพื่อนเอิญนาะมุกอนิจารเป็นน้องเวอันเดมกอนิจา มีต้นน้ำอีกต้นน้ำหนึ่งต้นแต่มีผ้าขาวแล้วก็มีมุกอนิจจา โอ้ยกระโหตาน่ม่พรงเนปองอยู่เกลียวเลีวกสพรอมใส่ไปหน่อยมาจับอันนี้จ้ามันเป็สััก เดิมวิธีเนาะแต่ว่าทั้งนาสิ่์น้ำหอมใส่กระดูกหรือว่าอัฐิอะไรนี่หลังจากสี่วันสี่วันทีแต่เผาเผาสี่วันแล้วก็เก,ก็บดูเห็ดบุญแจกเขา ทำพิธีเลยพี่นางทำพิธีอันนี้จะเป็นเห่าไปเนาะบักเชือลยบักสรางตัวแดงเนี่ยเสือเนาะมาเราเลี้ยงมันก็มาเลยน้นานแมนแล้นี่เนาะ นั่นนี่บักเสือนี่เบิ่งเอานีักเสือนี่มานอนอยู่ดิมาเราที่เราเลี้ยงอย่างนี่ตัวนี้วันวันนอนอยู่เนี่ยแต่กับปักสร้างตัวหนึ่งผูกวันวันหนังนำจ้าของนี่ซองนี่ พี่น้องหลังจากสูตรอีดยังแล้วนี่กาสินำอาทิตหรือว่าดูกันแหละเข้าไปไว้อยู่เจดีกับรอส้มขิดต่อไปด้วยพี่น้องเด้อรอส้มขิดต่อไป